สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรหน้าหลักร้อยบน เทียบชนกัน2สูตรให้สมาชิกได้รับชมกันนะในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะสมาชิกนะก็เป็นสูตรหลักร้อยบนแบบ2ตัวอันนี้สูตรอันนี้ผลออก อันนี้สูตรหลักร้อยบนแบบ2ตัวนะฮะ2ตัวมา1ตัวที่หลักร้อยบน เป็นสูตรใหม่ ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ แบบ2ตัวมา1ตัวนะฮะ แล้วก็มา เทียบชนกับสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวเป็นสูตรระยะสั้นสูตรใหม่เหมือนกัน เป็นสูตรระยะสั้นนะหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับคำนวณลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกเหมือนกันนะฮะสูตรร้อยบนตัวเดียว ถ้าสมาชิก ช่วงท้ายๆเดี๋ยวผมจะนำ2สูตรนี้คำนวณเสร็จเรียบร้อยผมจะนำ2สูตรนี้มาเทียบกัน มาเทียบให้สมาชิกได้ดูแบบนี้นะครับ ว่ามันจะชนกันตัวไหนงวดที่จะถึงนี้นะครับมันชนกันแค่ตัวเดียวนะสองสูตรนี้ส่วนจะชนกันตัวไหนก็ฝากสมาชิกนะฮะติดตามแล้วก็พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวเทียบชนสูตรหลักร้อยบน2ตัวมา1ตัวกันนะครับ ผมก็ต้อง ฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก ไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ <coughs> เสียงก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฝืนจากอาการไข้พูดผิดพูดถูกยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ เอามาต่อกัน มาต่อกันกับสูตรนี้ก่อนนะครับมาดูสูตรนี้ก่อนสูตรหลักร้อยบนแบบ2ตัว นะมา1ตัวนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับลงให้งวดนี้เป็นงวดแรก งวดแรกล่าสุดได้6กับ8นะผลออก8 7 3หลักร้อยบนนะครับสมาชิกนะ2ตัวมา1ตัวอ่ะก็มาที่เลข8นะที่หลักร้อยบน ที่หลักร้อย ถูกเป็นงวดที่1นะครับ มาต่อกันกับสูตรที่ งวดที่2มาต่องวดที่2งวดที่2สูตรได้9กับ1นะครับผลออก907ก็เลข9ฮะ วันที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่2ครับ มาต่อกันงวดที่3ฮะงวดที่3สูตร หลักร้อยบน2ตัวมา1ตัวได้9กับ1ผลออก มันชัดไหมสมาชิก มันเหมือนมันไม่ชัดหรือมันเป็นยังไง ไฟมันก็สว่างอยู่นะ หรือมันเป็นยังไง มาต่อกันงวดที่3สูตร9กับ1ผลออก906นะครับก็มาที่เลข9ถูกงวดที่3งวดที่4ฮะสูตรได้0กับ2หลักร้อยบน2ตัวมา1ตัวผลออก0 1 9ก็เลข0นะ มาที่หลักร้อยบน ถูกงวดที่4ครับ งวดที่5ฮะสูตรได้9กับ1ผลออก903 9ก็มาที่หลักร้อยบนสมาชิกดูดีๆฮะ สองตัวนี้ชอบมาแถวไหนนะครับชอบมา แถวแรกฮะ ชอบมาแถวแรก สูตรนี้นะครับเป็นสูตรคู่คี่ก็ได้นะฮะหลักร้อยเนี่ย อันนี้มาที่เลขคู่นี่มาที่เลขคี่คี่มาที่เลขคู่มาที่เลขคี่เมื่อที่ผ่านมามาที่เลขคู่นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะคู่คี่คู่คี่นะเป็นสูตรหลักร้อยบน2ตัวมา1ตัว เมื่อที่ผ่านมานะครับสูตรได้2กับ4มันออก2 7 2ก็เลข2ฮะมาที่หลักร้อยบนมาที่หลักร้อยบน ถูกในงวดที่6นะครับ เอางวดที่ถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูกันนะครับวิธีทำ แคปสูตรไว้ได้เลยนะใครชอบวิธีคิดวิธีคำนวณ วิธีคำนวณนะครับหลักร้อยบน2ตัวมา1ตัวนำหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่2เนี่ยบวกกัน3ครั้ง แล้วก็บวกหลักร้อยนะฮะเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข4คงที่นะครับเอาบวกกันดูนะครับสมาชิกนะ0บวก0ได้0บวก0ก็ได้0 0บวก3ก็ได้3 3บวก4คงที่นะครับก็จะลงท้ายเลข7เป็นตำแหน่งแรก7บวกเพิ่มไป2ก็เลข9เอางวดนี้นะฮะได้7กับ9ฮะที่หลักร้อยบน2ตัวมา1ตัวอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ถ้าใครชอบเลข7เลข9ค่อยแคปนะครับถ้าใครไม่ชอบมองผ่านได้เลยนะฮะไม่ต้องเสียเวลาแคปนะฮะสมาชิกนะ หลักร้อยบนได้7กับ9ฮะ สูตรที่1ในคลิปนี้แบบ2ตัวนะครับ ร้อยบนแบบ2ตัวได้7กับ9ลงจริงให้งวดประจำวันที่ 16/6/66 ก็คืองวดแรกฮะลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้ ครับมารอลุ้นกัน ไปต่อกันกับสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวกันบ้างนะฮะ หลักร้อยบนตัวเดียวสูตรระยะสั้นเดินมาแค่5งวดนะครับ เดินมาแค่5งวด ถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับสมาชิกนะ เอามาดูงวดแรกฮะหลักร้อยบนตัวเดียว สูตรที่1ได้เลข9งวดแรกได้เลข9พอดอก9007ครับ เลข9มาที่หลักร้อยครับ ถูกเป็นงวดที่1ครับ มาต่อกันงวดที่2นะครับงวดที่2สูตรได้เลข9พอดอก906ครับหลักร้อยบนครับ9มาที่หลักร้อย ถูกเป็นงวดที่2เอามาต่อกันงวดที่ ครับต่อกันงวดที่3 5สูตรได้เลข9สูตรได้เลข0ตัวเดียวก็ดอก0 1 9ก็เลข0ก็มาที่หลักร้อย ถูกงวดที่3งวดที่4ฮะสูตรได้เลข9ตัวเดียวก็ดอก903หลักร้อยบน ครับตัวเดียว9ก็มาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่4นะครับ เอามาต่องวดที่5งวดที่ผ่านมา สูตรร้อยบนตัวเดียวได้เลข2พอดอก272ก็ เลข2ก็มาที่หลักร้อยบน มาที่หลักร้อยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่5นะครับ เดี๋ยวมาไฮไลท์สีให้ สมาชิกได้ เห็นชัดๆหน่อยว่ามันชอบมาที่หลักร้อย มาต่อกันนะงวดที่ถึงนี้หลักร้อยบนตัวเดียวได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิก นี่เอาวิธีทำครับ วิธีทำนะหลักร้อยบนตัวเดียว นำหลักแสน1ครั้ง มาบวกหลักหมื่น1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนอีก1ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง โทษทีครับสมาชิกพูดผิด เอาใหม่ นำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักหมื่น1ครั้งมาบวกหลักหน่วยบน1ครั้ง มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข7คงที่นะก็จะได้หลักร้อยบนตัวเดียว นะครับ เอาบวกกันดูฮะ1บวก2ลงท้ายเลข3 3บวก2ลงท้ายเลข5 5บวก0ก็ได้5 5บวก7 5บวก7ลงท้ายเลข2 2บวก8ลงท้ายเลข0 0บวก7คงที่ นะครับ0บวก7คงที่ก็จะลงท้ายเลข7อ่ะวันนี้หลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข7นะสมาชิกนะคิดว่าอย่างไรก็ ฝากพิจารณาด้วยกันแล้วกันนะถ้าชอบเลข7ก็ค่อยแคบไว้ ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับถูกผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้ออ่ะ มาดู เดี๋ยวเทียบชนให้ หลักร้อยบน ได้เลข7นะฮะสุด ตัวเดียวนี้ ฝากพิจารณาด้วยลงจริงให้งวดแรกก็ประจำวันที่ 16/6/6 รอลุ้นกันนะสมาชิกนะ จะมาไหม2สูตร2สูตรเนี่ยมันชนกันที่เลข7นะฮะทั้ง2สูตร นะวันนี้ชนกันที่เลข7นะจะมาไหมเลข7ถ้า7ไม่มาก็คือ9ตัวรองนะฮะสมาชิกนะอ่ะ แคปไว้ฮะสมาชิกนะวันนี้ชนกันที่เลข7ที่หลักร้อยบน ถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านถ้าใครชอบก็แคปสูตรไว้แล้วก็นำไปใช้ถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัย สมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้เจอกันใหม่จะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ